Bonjour ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามติวีซ่า มาดามติวีซ่า เมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใส มาให้กับคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตี๋อยากจะมาบอกเทคนิค ในการเรียนภาษาฝรั่งเศสให้ได้ผลแล้วก็เป็นเร็วนะคะ คือพี่ตี๋ก็ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ กับคุณครูที่เป็นชาวฝรั่งเศส ก็ไปเรียนทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็ได้สองเดือนแล้วนะคะ จากการที่ไปเรียนก็มีความรู้สึกว่า ทักษะในการพูดฟัง ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในทุกๆวันพี่ตี๋ก็มีการฝึกทบทวนนะคะ ในเรื่องของภาษาฝรั่งเศสค่ะ ครูที่โรงเรียนนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าเธออยากจะเก่งภาษาฝรั่งเศส เธอต้องทำการบ้านนะคะ ทุกๆวันจะต้องหาคำศัพท์นะคะ อย่างน้อยสามคำ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกค่ะ อย่างน้อยสามคำนะคะ คำศัพท์สามคำ จะคำอะไรก็ได้นะคะ สามคำ แล้วหลังจากนั้นให้เราฝึกแต่งประโยค จากคำศัพท์นั้นนะคะ ในความคิดของพี่ตี๋นะคะ ก็คือว่าเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของหลักไวยากรณ์ หรือภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า grammaire อาจจะดูหมั่นไส้นิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ มันเป็นจริตของมาดามติวีซ่าค่ะ ก็คือเราจะต้องรู้หลักของไวยากรณ์ การผันแวบนะคะต่างๆ อย่างถ้าเราจะพูดแต่คำศัพท์เงี้ย คนฝรั่งเศสไม่เข้าใจนะคะ เราจะต้องมีการแต่งประโยค ต้องมีประธาน มีกริยานะคะ มีส่วนขยายแบบเนี้ย เขาถึงจะเข้าใจ แล้วก็รู้สึกที่จะอยากคุยกับเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราพูดแต่คำศัพท์อะไรเงี้ย พูดโชฟัว เขาไม่รู้เรื่องนะคะ คลิปนี้พี่ตี๋ก็เลยอยากจะลองยกตัวอย่างนะคะ นี่พี่ตี๋ก็ได้ทำการบ้านทุกวันนะคะอ่ะสมมติเราทำวันละสามคำใช่ไหมคะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ยี่สิบเอ็ดคำแล้วนะคะ ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้คลังคำศัพท์เราเพิ่มขึ้น พร้อมทั้งได้ฝึกแต่งประโยคไปในตัวนะคะ การเรียนภาษาฝรั่งเศสก็เหมือนเราออกกำลังกายนะคะ ถ้าเราฝึกอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันนะคะ ออกกำลังกายทุกวันร่างกายเราก็แข็งแรง เช่นกันถ้าเราฝึกภาษาฝรั่งเศสทุกวันสม่ำเสมอเราก็จะเก่งขึ้นนะคะ พี่ตี๋ ยกตัวอย่างคำศัพท์นะคะ อย่างคำแรกคำว่า les devoirs les devoirs หรือ les devoirs à la maison ซึ่งคำนี้ก็แปลว่าการบ้านนะคะ การบ้าน เอ๊ะ เราจะแต่งประโยคอะไรดีนะ ประโยค พี่ตี๋ก็ลองฝึกแต่งประโยคมาแล้วนะคะ อย่างเช่น ประโยคแรก Je fais mes devoirs. Je fais mes devoirs ก็คือฉันทำการบ้านค่ะ หรืออาจจะบอกว่า Je dois faire mes devoirs. Je dois faire mes devoirs ก็คือฉันต้องทำการบ้านค่ะ คือในระหว่างที่เราฝึกแต่งประโยคไปเงี้ยนะคะ เราฝึกแต่งไปเราจะเริ่มรู้ว่า เอ๊ะ ประธานแบบไหนที่จะ เมื่อมีประธานแบบนี้ กริยาที่ใช้กับประธานแบบนี้ จะต้องสอดคล้องกันนะคะ มันเป็นการฝึกแบบเชื่อมโยงนะคะ ทีนี้ลองฝึกแต่งประโยคคำถามด้วยนะคะ Est-ce que vous faites vos devoirs ก็คือ คุณทำการบ้านหรือยังนะคะ คุณทำการบ้านของคุณหรือยัง Non ยังนะคะ ไม่นะคะ Je ne fais pas mes devoirs. Je ne fais pas mes devoirs. ก็คือ ยังอะเนาะ ยังไม่ได้ทำนะคะ ฉัน ฉันยังไม่ได้ทำการบ้านของฉันเลยนะคะ Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi vous ne faites pas vos devoirs? Pourquoi vous ne faites pas vos devoirs? Vos devoirs? <laughs> ประโยคคำถามนะคะ Parce que ก็เพราะว่านะคะ J'ai oublié. Parce que j'ai oublié. ก็เพราะว่าฉันลืมนะคะ ไม่ดีนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะ ตัวที่สองนะคะ Le travail. Le travail ก็คือ ทำงานนะคะ การทำงาน ลองฝึกแต่งประโยคกันนะคะ Élodie va au travail. Élodie va au travail ก็คือ Élodie ไปทำงานนะคะ ทีนี้ลองฝึกคำถามนะคะ ตั้งคำถาม Comment Élodie va au travail? Comment Élodie va au travail? คือ Élodie ไปทำงานยังไงนะคะ ก็บอกว่า Élodie prend le vélo. Élodie prend le vélo pour aller au travail. Pour aller au travail. Élodie prend le vélo pour aller au travail. ก็คือ Élodie เนี่ยปั่นจักรยานไปทำงาน เพื่อไปทำงานนะคะ pour Élodie ก็ปั่นจักรยานไปทำงาน อันนี้แปลง่ายๆนะคะ แปลง่ายเนาะ แต่เวลาแต่งประโยคเนี่ยยากเชียวนะคะ ต้องทำความเข้าใจกับภาษาฝรั่งเศสนะคะ ภาษาฝรั่งเศสมีความซับซ้อน มีหลายอย่างหลายเอ่ยค่ะ จะพูดแบบลอยๆง่ายๆไม่ได้นะคะ ค่ะ ก็ใช้การฝึกนะคะ ฝึกฝน อ่ะ ลอง ลองประโยคต่อไปนะคะ Elle travaille à l'école. Elle travaille à l'école. ก็คือหล่อนเนี่ยทำงานที่โรงเรียนนะคะ ทีนี้เป็นประโยคคำถาม Est-ce que le travail de Élodie est facile? Est-ce que le travail de Élodie est facile? ประโยคคำถามนะคะ ก็ถามว่า งานของเอโลดี้เนี่ยง่ายไหมนะคะ งานของเอโลดี้เนี่ยง่ายไหม อันนี้ก็ตอบ oui นะคะ oui le travail de Élodie est facile. Oui ใช่นะคะ ง่ายก็คือเขาถามว่าง่ายไหมนะคะ งานของเอโลดี้เนี่ย คือเมื่อกี้ถามว่า est-ce que le travail de Élodie est facile? งานของเอโลดี้เนี่ยง่ายไหมคำเขาก็ตอบมาว่า oui นะคะ Le travail de Élodie est facile. ก็คืองานของเอโลดี้เนี่ยง่ายนะคะง่าย เอ้า Pourquoi Pourquoi le travail de Élodie est facile? Pourquoi le travail de Élodie est facile? แล้วทำไมมันถึงง่าย ทำไมงานของ Élodie เนี่ยง่ายนะคะ Parce que ก็เพราะว่า parce que elle aime parce que elle aime อ่านเร็วๆก็ elle aime elle aime parce que elle aime son travail parce que elle aime son travail ก็เพราะว่าหล่อนเนี่ยชอบงาน ชอบงานของหล่อนนะคะ ก็เลยง่ายนะคะเนี่ยเห็นไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเรารักหรือชอบบางสิ่งบางอย่างหรืองานอะไร ไม่ว่าอะไรมันก็ดูง่ายไปหมดเลยนะคะ นี่พี่ตี๋ยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะคะ อีกคำศัพท์หนึ่ง อันนี้ยกตัวอย่าง verb ดีกว่านะคะ verb verb ก็คือคำกริยาสำหรับในคลิปนี้พี่ตี๋ขอนำเสนอ verb comprendre เนี่ยมีพูดผิดพูดถูกนะคะ เริ่มเริ่มเรียนก็แบบนี้ค่ะ ไม่มีอะไรถูกไปทุกอย่างนะคะ verb comprendre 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 <laughs> ก็แปลว่าเข้าใจนะคะ เข้าใจ comprendre เข้าใจ อันนี้พี่ตี๋จะลองฝึกผัน ฝึกผัน verbe นะคะ ถ้าเป็นประธาน je je comprends je comprends tu comprends tu comprends il elle comprend ทันไหมคะ ออกเสียงเหมือนกันหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ถ้าเป็น nous จะอ่านอีกแบบละ nous comprenons nous comprenons vous vous comprenez vous comprenez ถ้าเป็น il กับ elle ที่เป็นพหูพจน์นะคะ เขาทั้งหลาย หล่อนทั้งหลายนะคะ ils comprennent ils comprennent Elles comprennent นี่ก็แปลว่า เข้าใจนะคะ คือเวลาเราเรียนภาษาฝรั่งเศสในห้องเรียนเนี่ย ครูจะถามเรานะคะ อย่างที่เราอ่านคำศัพท์หรืออ่านเนื้อเนื้อเรื่องต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำถามนะคะ ที่เราได้ยินบ่อยในห้องเรียนเลยนะคะเนี่ยอ่ะครูเขาก็จะถามว่า Est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous comprenez? คุณเธอเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหม เข้าใจไหม หรือหรือจะถามแบบเต็มๆนะคะ ถามแบบให้ครบรูปแบบคำถามนะคะ Est-ce que vous comprenez histoire? สมมติว่าอ่านอ่านเนื้อเรื่องไปนะคะ อ่านอ่านอ่าน ทีนี้ครูเขาก็จะถามละ Est-ce que vous comprenez histoire? Histoire ก็แปลว่าเรื่องราวนะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ คุณเข้าใจเนื้อเนื้อหาเนื้อเรื่องนี้ไหม เข้าใจไหมนะคะ ทีนี้ลองตอบดูนะคะ สมมติว่าเราไม่เข้าใจนะคะ Non, je ne comprends pas du tout. <laughs> Non, je ne comprends pas du tout. ก็คือไม่เข้าใจเลยนะคะ ไม่ไม่เข้าใจเลย หรือถ้าเกิดว่าจะพูดอีกแบบในความหมายเดียวกันนะคะ Non, je ne comprends pas rien. Non, je ne comprends pas rien. ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แต่ละ ไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รู้เรื่องนะคะ หรือถ้าเข้าใจบ้างนะคะ ก็จะบอกว่า Non, je ne comprends pas beaucoup. Non, je ne comprends pas beaucoup. ค่ะ นี่ในกรณีที่แบบไม่เข้าใจนะคะ pas beaucoup ก็คือเข้าใจไม่เยอะ เข้าใจนิดหน่อยนะคะ ถ้าเข้าใจเอ่อถ้าเข้าใจนะคะ สมมติเราตอบเข้าใจนะคะ Oui, je comprends. Oui, je comprends. Un peu, un peu, un peu นิดหน่อยนะคะ Un peu, un peu นิดหน่อย หรือ Oui, je comprends bien. Oui, je comprends bien. ก็ ก็ในระดับหนึ่งนะคะ เข้าใจระดับหนึ่ง ถ้าเข้าใจแบบดีนะคะ โอเค Oui, je comprends très bien. Oui, je comprends très bien. โอ้เลิศนะคะ อันนี้ถ้าแบบเข้าใจแบบลึกซึ้งเลยนะคะ Oui, je comprends Parfait. Parfaitement. Parfaitement. Oui, je comprends. Oui, je comprends. Parfaitement ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีหรือเทคนิคนะคะในการเรียนภาษาฝรั่งเศสให้เข้าใจเป็นเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดลองนำไปใช้แล้วได้ผลยังไง คอมเมนต์บอกพี่ตี๋ด้วยนะคะ แล้วก็เช่นเคยถ้าเกิดว่าพี่ตี๋พูดนำเสนอหรือออกเสียงผิดถูกยังไงหรือไม่สมบูรณ์แบบยังไง คอมเมนต์บอกพี่ตี๋ได้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt. Au revoir. เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ